โอเคครับ record ครับ
โอเคครับ
Record Record ยัง
โอเคครับก็อยากให้ป้าศรีเล่าถึง ก่อนที่เราจะมาทอผ้าอย่างเงี้ยครับ
รถสองมือ
อุ้ยขาดเห็นไหม
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร เวลาค้นลายผ้า เลี้ยวก่อนเลี้ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวรถก่อน
อุ้ยชลบุรีมีผ้าทอด้วยเหรอ เออไม่เคยเห็นนะ รู้จักแต่ครก
เพราะฉะนั้นบ้านผ้าทอไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้ไปถึงตลอดหนองมนนะเขาต้องทอผ้าไม่งั้นไม่มีผ้านุ่งผ้าห่ม ต่อมามันขายได้เขาก็ไปขายกันที่อ่างศิลา
เริ่มแรกเดิมทีอ่างศิลาเขาก็ทอแต่อ่างศิลามาเปลี่ยนเป็นตลาดเขาก็ไม่ได้ทอกันละน้อยคนนักส่วนมากบ้านปึกทอทอเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปส่งที่ตลาดอ่างศิลาเขาถึงเรียกว่าผ้าอ่างหินหรือผ้าอ่างศิลาทุกวันนี้คนยังพูดติดปากนะถ้าคนกรุงเทพมาเขาเรียกว่าผ้าอ่างศิลาแต่จริงๆอ่ะทอที่บ้านปึก อ่าหนองมนก็ทอนะครูเนาะหนองมนก็เป็นตลาดไงอาจารย์ อ่างศิลาก็เป็นตลาดแล้วก็บ้านปึกก็เป็นชาวบ้านเขาก็ยังทอแล้วก็เอาไปส่งที่ตลาดอ่างศิลาเขาก็เลยเรียกว่าผ้าอ่างหินหรืออ่างศิลา
อืม คนที่เป็นทอผ้าได้ คนทอเนี่ยมี
เยอะ
ในตำบลท้องถิ่นเนี่ยเด็กวัยรุ่นผู้หญิงเนี่ย ทอผ้าได้ทุกคนแต่คนที่จะเอา เอาด้ายไปซื้อด้ายมามาย้อมมา
ก็มีวิธีการเตรียมก็คือเราจะไปซื้อด้าย ด้ายที่มันเป็นอย่างนี้ค่ะด้ายเยอรมัน มา แล้วมันจะเป็นเส้นเล็กมันจะใช้ไม่ได้เลยเราต้องมาขยำ มีข้าวสุกข้าวสุกที่เราเหลือทานเหลือแล้วเราก็เอามาขยำกับน้ำเนี่ยขยำไปประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ ว่าจะขยำได้เนื้อแค่ไหน เนี่ยให้มันเหลวเนี่ยจับอย่างเงี้ยเหนียวอย่างเงี้ยเนี่ย
เราขยำเพื่ออะไร
เพื่อให้เส้นด้ายมันแข็งตัว
มาหวีมาใส่มาเดิมตะกอมาทำให้มันเข้าไปอยู่ในกี่ พร้อมที่จะนั่งแล้วก็ทอให้เป็นผืนเนี่ย คนที่ทำตรงนี้ก็เรียกทำหูก
ปัจจุบันขั้นตอนการทอผ้าเนาะทอผ้าเดี๋ยวนี้ซื้อด้ายมาจากโรงงานเออขั้นตอนแรกเราก็จะมีการค้นลายผ้าก่อน
คือให้มันมีลวดลายขึ้น สมัยก่อนอาจจะเป็นผ้าพื้นนะเนาะแต่แล้วตอนนี้ก็เออเราก็ ลวดลายตามดู เอ่อกลุ่มด้ายอะค่ะ เวลาเราจะค้นนะคะเราก็จะอาจจะมีเสริมสีโน้นสีนี้เข้ามาเพื่อให้มันเกิดลวดลายขึ้น เราก็ต้องใช้ไม้เนี่ยเป็น เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือทั้งหมดมันก็สี่ไม้อะได้กระหลบหนึ่งอันเนี้ยอย่างเงี้ยได้ไม้หนึ่งแล้วเราก็เสียบไป
อืม
เหมือนเราต้องคิดก่อนว่าเราเราจะเอาลายอะไรนะแล้วก็เอาสีอะไรแล้วค่อยมาคำนวณ อย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นผ้าพันคอแล้วก็ทั้งหมดมันสิบหลบแต่มันมีเอ่อไส้ด้วยอะไรด้วยเราก็จะค้นแค่แปดหลบ
จริงๆพวกป้าป้าทำแบบอีสานก็ได้แต่เราไม่ทำไงเพราะว่าเราก็อยากจะอนุรักษ์พับกระดานไว้ไง เห็นไหมเราจะใส่สีฟ้าสีที่มันต่างเดี๋ยวเราจะพับกระดานเราจะเอาสีฟ้าเนี่ยเป็นเกณฑ์
อ๋อ
หลุดแล้วก็จบละ ไม่ต้องทำอะไรต่อ
เคยหลุดไหมครับ
ฮะ
เคยอยู่ดีฟุบหลุดเลย
เคยสิ เคยสิ
ทำไงอะไรกัน
นะทำใหม่ไง เราค้นลายผ้าเสร็จแล้วเราก็ไปพับกระดาน
อันนี้คือแต่ละอันที่วางไว้มันคือเอาไว้ทำอะไร
ไม่ให้มันโดนพื้นไงผ้าจะได้จะได้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเกี่ยว
อืม
เกี่ยวพวกขยะขึ้นมา สมัยก่อนเนี่ยยายหงวนเขาจะเล่าให้ฟังว่าที่อ่างที่ตลาดอ่างศิลาเนี่ยเขาจะปิดถนนเลยนะเพราะมันยาวมากเขาจะต้องค้นที่ถนนไง
อันนี้คือขั้นตอนเลยครับ
ไม่เจ็บได้ อันนี้จะช่วยเสริมแบบไงให้ให้เส้นได้มันตึงนิดนึง
ระวังชนนะเนี่ย
พอพับกระดานเสร็จแล้วเราต้องมาสืบ สืบนี่คือหมายถึงเอาด้ายเก่ากับด้ายใหม่มาผูกติดกัน ป้าบุญเรือนจะเป็นคนสืบ เออถ้าสมมติยี่สิบห้าหลบเนี่ยมีทั้งหมด สองพัน เส้น เราต้องผูกให้ครบทุกเส้น
แดงเห็นไหมสีแดงไอ้อันนี้สีแดงถ้าอันเนี้ยได้เรียงสีฟ้าใช่ไหมที่เราบอก
สองพันเส้น ใช้เวลาประมาณสองวัน อ่ะอันนี้คือขั้นตอนที่สาม
แกเนี่ย
เออเออ
อ่ะ โอเคมันอยู่กับไอ้นั่นเดียวกันนะ
เออเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไรไง
อ่ามันอยู่ใน
ก็มันมาคู่อยู่แล้วเพราะหนูเก็บเก็บเก็บคู่แบบนี้อยู่แล้วไง
มันอยู่เออ ก่อนก็เอามาตามนั้นนะ
เออก็ต้องเอาอันนั้นตามไปเลย
สี่เราก็จะเริ่มเอามาขึ้นกี่ละอ่าไปขึ้นกี่ขึ้นกี่เสร็จแล้วก็ต้องนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือการทอ มีทั้งหมดสี่ขั้นตอน เออชื่อลินจงเสริมศรีอายุห้าสิบสี่ปี งานหลักตอนนี้ก็คือทอผ้า เริ่มแรกเดิมทีที่ที่มาจับผ้าทอนี่ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรือใส่ใจอะไรเมื่อก่อนแม่เป็นคนทำพอดีแม่เสียไปทีเนี้ยเออข้าวของหรือเส้นด้ายก็ยังอยู่เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากจะทำต่อจากป้าไอซ์จากแม่เนี่ยแหละ จริงๆเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าพอพอแม่เขาเสียเราก็อยากจะ ให้ความรู้กับเด็กนักพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เรายังทำไม่เป็นพอดียายหงวนเขาก็เลยบอกว่าอยากจะสอนเด็กรุ่นหลัง เราก็เลยมาเรียนกับยายหงวนเริ่มเรียนตั้งแต่เริ่มแรก มีความท้อมากเลยการการเรียนทอผ้าเพราะว่าเนี่ยอากาศอย่างเงี้ย ใช้พัดลมก็ไม่ได้ พอใช้พัดลมทีเนี่ยได้ปิวหมดมันจะพันกันเราก็ต้องทำแบบที่มันไม่มีลม มันเป็นความที่แบบเออ ท้อท้อถามว่าแต่ละคนอ่ะ ที่รุ่นใหม่มาทำอ่ะมันก็ท้อแต่มันก็ต้องทำอ่าเพราะว่าเราเราก็มีความตั้งใจเนาะที่ว่าอยากจะให้ผ้าอ่างศิลามันยังคงอยู่อะไรอย่างนี้พอดีพี่พี่จิตเรามีโครงการโครงการหนึ่งเพื่อที่แบบว่าจะมาให้งบ มาสนับสนุน ผ้าทอ เราก็เลยแบบว่าเออลองลองลองเริ่มมาทำดูกันว่าผ้าทอ มือเนี่ยที่สืบสืบทอดมาจากปู่ย่าตายายเนี่ย จริงๆผ้าทอที่เนี่ยที่พี่รุ่นพี่ทำเนี่ยคือไม่ได้เชิงธุรกิจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ว่าหนึ่งที่ความตั้งใจอ่ะอยากจะทำก็คือว่า อยากจะแบบอนุรักษ์ อันดับหนึ่งอันดับสองก็คืออยากจะให้ความรู้กับเด็กรุ่นหลัง แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือจริงๆพอเรามาเริ่มทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันก็เป็นรายได้ เหมือนแต่ละบ้านพวกป้าๆที่ที่ทออยู่เนี่ย เขาก็ทอผ้าแล้วก็ได้ตังค์ด้วย อันนี้คือมันเป็นผลพลอยได้
เพราะว่าอาชีพมันไม่ใช่เป็นอาชีพหลักไงของที่เนี่ย มันคล้ายๆอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากกว่าค่ะ ชื่อณัฐวราเทียนเหตุนะคะ หรือป้าจิตนะคะ ก็อยู่ในนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนของที่นี่ของผ้าทอมือคุณยายหงวนค่ะ คือส่วนมากอ่ะคือผ้ากว่าจะทอได้ผืนนึงวันนึงยังไม่ได้เมตรนึงเลย เราให้ราคาเมตรละหนึ่งร้อยบาท เออบางคนยังได้ห้าสิบ ห้าสิบเมตรห้าสิบเซนน่ะก็ได้แค่ห้าสิบบาทเอง วันหนึ่งไม่ได้ร้อยอ่ะเขาก็เลยไปทำงานอย่างอื่นกว่า แล้วว่าเวลาว่างถึงมาทอผ้า ถ้าอันไหนงานที่เราเร่งเหมือนมีออเดอร์เหมือนมีอะไรเงี้ยเออเราก็จะบอกว่าเออขอเร็วหน่อยนะเออเขาก็จะทอให้เราเร็ว ก็เออละทิ้งตรงนั้นไว้ก่อน ก็จะทอให้เราเร็วเงี้ย
โอ้ใครจะทำแบบป้าได้ ตื่นมาก็ต้องหุงหาใช่ไหมอ่าอยู่คนเดียวอ่าบางทีอ่ะนู่นน่ะเขาเอาไก่มาเลี้ยงไว้เต็มเลยยายคนป้าคนเดียวอ่าเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ไปแล้วไปแกะหอย อ่าแล้วไอ้จิตเขาบอกว่าถ้าเร่งผ้าแล้วนะป้าอ่าเราก็ทิ้งหอยมาทำนี่ให้เขาอ่า มันก็เปลี่ยนกันอ่า ทางโน้นเราทิ้งได้เพราะว่าทางนี้เราเข้าร่วมไปแล้ว ช้าก็ต้องเอาอืมเราต้องทำตามหน้าที่เราไง ถ้าเราไม่เอาก็คือยุบไปเลย ชื่อป้าเลิง สำเริงนะ นามกุลด้วยเปล่า อ่าสำเริงสุขสมโพธินะคะอ่าอาชีพ ทั่วไปใครจ้างก็ไป <laughs> เริ่มแรกอะ ก่อนจะมาทอเนี่ยก็ไปค้าขายเหมือนกันค้าขายบางแสนอ่ามีไปทุกทั่วเนี่ยอ่าไป แล้วก็มาก็เพื่อจิตจงก็ชวนกัน ทำกลุ่ม ก็เลยโอเค
ถามว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เพราะว่าเออมันมีโครงการประชารัฐ เราก็เห็นว่าเออตรงเนี้ยมันมีผ้าทอมือ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยคือสมัยที่ยายไอยังอยู่อ่ะ แล้วที่ยายไอเสียไปอ่ะ ก็ไม่มีใครสืบสานต่อ แต่ก็ยังมีเอ่ออุปกรณ์อะไรต่างๆที่หลงเหลืออยู่อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็เลยมาถามประชาคมมาถามคนในชุมชนว่าเออเรามีงบประมาณเนี่ยของประชารัฐเนี่ยห้าแสนเนี่ยเออเรามาทำผ้าทอต่อกันดีไหม เราก็เลยรวมกลุ่มกันที่จะทำผ้าตรงนี้ขึ้นมา
เขาจะให้ทอตั้งนานแล้วป้าบอกตาไม่ดีไม่อยากจะทอหรอกกลัวเดี๋ยวไปทำของเขาเสียเขาอะไรเงี้ยนะ มาเข้ามาเข้าไม่ค่อยมีใครทอไง เลยเออเอามาก็เอามาว่ายังดีกว่าเราอยู่เฉยๆไง ชื่อนางชูศรีเจือสุวรรณค่ะ อายุเจ็ดสิบเอ็ดฝ่าฝ่า ยังไม่ถึงเจ็ดสิบสอง ตอนนี้ก็ทอผ้า เป็นหลัก แล้วก็เก็บของในบ้านไปขายตลาดนัดบ้าง จบโรงเรียนป สี่อ่ะ คือ ก่อนนี้เข้าโรงเรียนเจ็ดขวบไหมเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็สิบขวบสิบเอ็ดขวบนั่นแหละ เกือบเกือบจบป สี่อ่ะไปไปหัดหัดกับป้าไอ้อ่ะที่เรือนป้าไอ้นั่นแหละแล้วก็บ้านนั้นเนี่ย ทออยู่ใต้ถุนบ้านเขาอะ
จริงๆจะเล่าให้ฟังก่อนว่าแต่ละป้าแต่ละคนที่มาทอผ้าเนี่ย คือเขาทอเป็นกันมาแล้วสมัยก่อนที่เนี่ยเขาทอผ้ากันเป็นประจำอยู่แล้วมันก็เหมือนห่างหายไปพอไปทำอาชีพอื่นเพราะว่ารายได้เมื่อก่อนเนี่ยทอผ้ารายได้ไม่ดี แต่พอพอเหมือนเรากลับมาทำ ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย พวกป้าๆที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะอายุสิบ สิบสอง สิบสามหรือถึงยี่สิบเนี้ยเขาทอสมัยนู้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาอายุก็เจ็ดสิบส่วนมากแล้วมาทอตอนที่ที่อายุเยอะอะเนาะเออเหมือนมาช่วยกลุ่มพวกเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมามามาสอนด้วยแล้วก็เออมารวมกลุ่มกัน ก็เหมือนมีกิจกรรม
คือจุดเริ่มต้นของตัวป้าเองเนี่ย ป้ามาเลี้ยงคนแก่ ยายก็เลยมาสอนยายก็ป้าก็เลยเรียน ชื่อนางสาวบุญเรือนใบบุรีค่ะ อายุหกสิบเจ็ด ก่อนที่ป้าจิตป้าจงเขาจะตั้งกลุ่มเนี่ย ป้าก็ทออยู่คนเดียว ประมาณ เกือบสิบปีแล้วค่ะ เกือบสิบปีแล้ว ทอมั่งไม่ทอมั่งมา แต่ก็ทอทุกวันน่ะนะ ทอ มากบ้างน้อยบ้างเรื่อยไป ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นอาชีพ เป็นเป็นงานอดิเรก <laughs> เป็นงานที่ใจรัก ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอาชีพ เป็นงานที่ใจรัก เพราะว่าเป็นอาชีพไม่พอกิน
ก็มันชอบมันลูกอ่าแล้วมันยังชอบอยู่ อ่าแค่ทำไหวแล้วก็ทำไป บางทีว่างๆเนี่ย คนอื่นเขานอนกันได้นี่นอนไม่ได้เอาเรายังว่างเรายังมาทำได้อย่างเงี้ย คนอื่นเขานอนกัน นอนไม่ได้ ลุกมายังกระชับกระชับอย่างนี้แหละอ่าไหน แหละ มันมันเป็นเพื่อนคลายเหงาได้ อ่า อ่าจริงๆนะพูดเรื่องจริงไม่มีใครคุยด้วยเราก็เนี่ยคุยกับพ่อเนี่ย <laughs> เอาจริงๆนะ <laughs>
เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ป้าไอ้เนี่ยเขาทอเขาทอผ้าแล้วก็ส่งอ่างศิลา แต่ที่ป้าจงเห็นอ่ะคือเวลาป้าไอ้เขาทออ่ะไอ้บางคนที่เขาเขา เขาเลิกทอไปแล้ว แล้วเขาก็มามาเห็นป้าไอ้ทอในรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกับป้าไอ้นะก็มานั่งคุยกันอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนมันมันมันดีอ่ะคนเขาคุยเรื่องเอ้ยเนี่ยผ้าอย่างงุ้นอย่างงี้อะไรใช่ไหมเหมือนมามาณจุดปัจจุบันที่ป้าจงกับป้าจิต กลับเอามาทอเนี่ย ป้าชูศรีเมื่อก่อนเขาก็อยู่คนละทิศละทางคนละบ้านกันป้าเลิงเนี่ยก็ไม่ได้ไปรู้จักกับเขา เออป้าบุญเรือนเงี้ยก็ไม่ได้ไปสนิทกับเขาแต่พอเรามาทำผ้าทอเนี่ยเหมือนเวลาเรานัดเจอกันทีเอามาทำตรงนี้นะอุ้ยเราก็มีเรื่องคุยอ่ะบางเหมือนป้าศรีเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องอดีตให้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 รุ่นป้าจงฟังใช่ไหมมันเหมือนมันมันเป็นกิจกรรมอ่ะ ผ้าทอเนี่ย มันเป็นของพื้นถิ่นที่นี่เลยนะ ที่ที่บ้านมาบหม้อเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนน่ะเขามีอุปกรณ์แล้วเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเนี่ยเออจงจิตเนี่ยไปเอาสิบ้านป้ามียังอยู่เลยนะอุปกรณ์อ่ะบางไหนบางส่วน ที่ใช้ได้ก็เอามาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เหมือนไปตีซีไปรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ให้เขามารวมกลุ่มมานั่งคุยมานั่งเล่าอะไรอย่างเงี้ยไอเนี่ยแหละคือ ถามว่าถ้ามันหายไปเสียดายตรงจุดจุดนี้อย่างนี้มากกว่าเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสูญหายไปกับคนที่แก่เฒ่าแล้ว ล้มหายตายจากไปมันก็ไปหมด ที่จริงแล้วไม่ได้ไม่ได้หวงวิชานะ อยากสอนแต่ว่าไม่มีใครเอาไง เจอใครป้าก็ชวนเรื่อยแม้แต่ เขาอายุสัก แบบสามสิบสี่สิบแบบบางคนเป็นแม่บ้านเป็นอะไรเงี้ยนะ อยู่เงี้ยบอกเอออยากมาทอไม่ล่าจะหัดให้อะไรเงี้ย เขาก็ไม่เอา
เขาบอกเห็นแล้วเห็นเหมือนมาทอง่ายๆพอมาจับเขาแล้วทำไม่ได้
อุ้ยชลบุรีมีผ้าทอด้วยเหรอเออไม่เคยเห็นนะรู้จักแต่ครกอะไรไหมเออไม่มีใครรู้เลยบอกว่าโอ้ที่เนี่ยมันมี story นะของ gen เราเนี่ยมัน gen ที่สามละอืมแต่ gen ที่สี่เนี่ยเรายังหาไม่ได้เหมือนรุ่นลูกเราเนี้ยรุ่นลูกเราเราไม่รู้ว่าเขาจะทำไหมอืมแต่อนาคตมันก็ไม่แน่ถ้าเกิดเหมือนเหมือนเราเนี่ยเราก็ไม่อยากทำจนแบบไม่รู้มันจะ หมอมามาทำได้ยังไงก็ไม่รู้อะ
ถ้าเลือกได้ยังอยากจะทำการทอผ้าเป็นอาชีพหลักไหม
ไม่ค่ะ คือ แนวความคิดหนู หนูยังไม่อยาก มันยังอยู่ในช่วงที่ ยังอยากเล่นยังอยากอะไรยังไม่ได้แบบมาโฟกัสตรงนั้นเลย
เอาตรงๆนะคือ อืม ด้วยปัจจัยว่าเราไม่ได้เราปลูกฝ้ายเองไม่ได้เราซื้อฝ้ายมาจากกรุงเทพนะครับตั้งแต่สมัยก่อนละด้วย เป็นแดนอุตสาหกรรมด้วยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเทวัฒนธรรมภูมิปัญญากันมากนักเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่จะไม่สามารถสืบต่อได้อันนี้เป็นปัญหาหลักเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาว่าคนที่ทำที่มีอายุมากตอนนี้นะครับซึ่งมีอยู่ไม่กี่คน จะทำยังไงก็ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะทำให้สินค้าได้ ได้เห็นโอกาสในการต่อยอดนะครับก็คือของเดิมก็คงต้องอนุรักษ์ทั้งสิบสองลายดั้งเดิมนะครับแล้วก็ของใหม่ก็ต้องมีเพื่อจะสอดรับกับสังคมปัจจุบันนะครับ จุดที่เป็นอัตลักษณ์โดดเด่นของที่นี่เนี่ย ก็คือ จริงๆไม่ได้เป็นที่ตัวลายนะครับอาจารย์ว่าบางทีปัญหามันคือโอกาสอะปัญหาคือเขาไม่ได้มีลวดลายมากมายที่จะทอด้วยความหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เน้นความง่ายความง่ายนี่แหละมันทำให้เกิดเป็นอัตลักษณ์เช่นลายทางลายปลาไหลอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นลายที่เรียบง่ายมากซึ่งในมุมมองส่วนตัวเนี่ยกลับมองว่าลายพวกนี้เป็นลายที่โมเดิร์นนะครับเป็นลายที่สมัยใหม่แล้วก็ใช้ได้นาน งานที่แสดงอยู่เนี่ยนะครับก็คงคงทำให้เห็นว่า ผ้าทอมันไม่เชยนะครับผ้าทอมันสามารถที่จะ ต่อยอดไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ผลวิจัยมันก็ออกมาในแนวทางนั้นเลยว่ามันสามารถเป็นไปได้
เหมือนกัน
ป้าป้าจงคิดว่าแบบอยากให้ผ้าทอมันไปอยู่ถึงไหนไหม
จริงๆอ่ะอยากให้ผ้าทอเนี่ยยังอยู่ แต่ไม่ต้องไปถึงเหมือนว่าที่ไม่ต้องไปดังโกอินตรงอินเตอร์หรอกเพียงแค่เราทำในเนี่ยในชุมชนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยให้อยากอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
มันได้ความรู้อย่างหนึ่ง แล้วถ้ามันสวยเราก็ภูมิใจ เนี่ยเราก็ชอบอยู่อย่างนี้แหละอ่า แล้วพอไปประชุมที่ไหนก็อะไรนี่ของใคร อ่ะของป้าเองโอ้ยสวยเอาดีใจแป๊บเนี่ยนะมันก็ดีใจอ่ะ
ชอบชอบไม่ชอบก็ทอไม่ได้ลูก ป้าศรีทอทั้งวันจริงอ่ะนั่งเคาะทั้งวันเลยอืมก็ไม่รู้สิป้าศรีเหมือนอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กแล้วมั้งมันเหมือนผูกพันกันอยู่อะ
ไม่อยากให้มันสูญหายไปอะไรเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าจะสืบทอดกันได้นานแค่ไหนแต่ก็ ป้าก็จะทำความสุดความสามารถนะเนาะ <laughs> จนไม่ไหวอ่ะ
มันเป็นอะไรที่เราใจเรารักอ่ะ เราว่าเราชอบเราก็เลยอยู่ของเราไปอย่างเงี้ย เขาไม่นั่นเราก็จะทำ <laughs> ก็บอกแล้วว่าเพราะใจรัก
ก็ก็สนุกดี
In the morning, when you walk away, my heart drops to the floor.
ได้ ไม่เข็ดอีกเหรอ
They said it would get easier,
โอ้ยจริงเหรอนานแล้วนาน
but I don't know who for. Days move faster now, I swear I can feel them slip away. But some things last forever, the love it never fades. It's easy to make promises for the young and free, but you kept every word you said, and you stayed true to me. We lean into the great beyond, there's more love yet to make. 'Cause some things last forever, but love it never fades. He left her slowly as his mind lost more every day. Quietly she walked beside and tended in her way. Now the bed he built for two is cold, but her memories have stayed. Because some things last forever, but love it never fades.
ปลอดภัยครับ
Dishes and tears, I'm standing here. I know it sounds cliche. A blanket of this history covers me today. In between the bliss, underneath the ache,
เฮ้ยไอโฟนกันน้ำไม่ใช่เหรอ
in the tenderness, a single thread remains. It's deeper than a sentiment. It's a fierce and holy rage. Some things last forever, beloved never fades. Beloved never fades.
บ๊ายบาย เออ เออ
บ๊ายบาย
ระวังรถนะ